สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนเอาสวัสดีแล้วสวัสดี
เรียบสู้
សួស្តី
จำเรียบสู้
สวัสดีอันนี้แก๊งของเราจะ
จำเรียบสู้ก็ได้
ดู
เรียบซูหมายความว่ายังไง
ไม่ว่าสวัสดี
สวัสดีเหมือนกันใช่ไหม
ជី ជប់សា ស្លក់បន្តិចໄວ້បងភ្លើង
เหมือนกันแต่
แต่คำนี้สวัสดีนี่มันเป็นนั่น
มันทั่วไป
มันทั่วไป
ត្រា
เรากำลังเริ่มต้นจะออกไปเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวเสีย
พร้อมกับ แก๊งของเราวันนี้
ไปเสีย ไม่ไปเสียค่าไฟเนาะ
ไปเสียค่าไฟด้วยเหรอ
ตรงนี้เดี๋ยว
แพงไหมค่าไฟแต่ละเดือน
บ้านผมแต่ก่อนคนเยอะหมด500
500ต่อเดือนใช่ไหมแต่ตอนนี้
ต่อเดือนแต่เดือนนี้สงสัยมันไม่หมดมั้งเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
พี่น้อง เข้าไปข้างใน
อ๋อ
ที่ไม่ค่อยได้ใช้พัดลมตอนหน้าร้อนหนู800 700 800
อ๋อ อ๋อ
2 4 5នេះ
นะคะเดี๋ยวน้องก็จะไปแวะ
ថា ខ្លាញ់ ដេកដូចថ្ងៃមុន
จ่ายค่าไฟก่อนแล้วก็จะไปต่อ
អត់ដេក អត់អីក៏វា
ไม่ต้องไปเสียอยู่นู้น
น้องเขาก็มาเสียค่าไฟตรงนี้
นี่เสียตรงนี้มัน
เสียค่าไฟ
ไม่ต้องไกลถึงที่มัน
ตรงร้านค้า สะดวกสบายเหมือนกันเหมือนบ้านเราเลยเสียตามร้านค้าก็ได้
เนาะเหมือนกันเลย
สแกนจ่ายอะไรจ่ายก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกยังไงเนาะ จ่ายค่าไฟแล้วก็แลกเงินด้วยค่ะแลกเงินด้วย100 ดอลลาร์100 ดอลลาร์ได้เท่าไหร่นะ
ទេ នេះ
ได้ 400,000
ได้400,000
បងផ្សេង
ได้เยอะ
400,000 400,000 กว่า
400,000กว่าถ้าเกิดใช้เงินไทยแลกก็จะได้น้อยกว่าน้องบอกเนาะก็เลยเอาดอลลาร์แลกจะได้เยอะกว่า100
วางในโน่นน้องกรุงเทพอีก มันเป็นมนต์อีก ไอ้โมมนแม่นเจ็ด
ดอลลาร์แลกได้49,000ค่ะ 49,000นะ
តែរត់គឺខ្ញុំចិត្តតែរឹងទុក
ទៅវិញតិចអើមាសថាទៅទៀតអឺល្អកញ្ចក់វាការពារពលឺថ្ងៃភ្នែកឈឺ
เปียเราก็อาจจะ
តនបានឲ្យទៅលោកតែនេះប្រាប់ឲ្យយកអាបីពណ៌អានឹងវាការពារពលឺថ្ងៃ
ណែឯងចុះមិនប្រាប់អាយុ
ប្រាប់ហើយ
ฮัลโหล
ทีพาพักบ้าน คนรู้จักบ้านญาติๆกันนับถือกัน เขามาสร้างบ้านให้คนนี้เนาะ
ចាក់ក
เขาเลยพาเรามาดูว่าบ้านที่เขาสร้างเป็นยังไงเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบ้านโบราณ เนี่ยค่ะ นี่คือบ้านสมัยเก่าก็จะเป็นแบบนี้บ้านสมัยเก่าจะเป็นแบบนี้ บ้านสมัยใหม่ก็จะเป็นแบบนั้น นี่บ้านน้อง โซสได
บ้าน
โซสได
สวัสดี
สบายเหรอ
ស្មៅជី
บอกว่าสบายเหรอ
នេះស្មៅចាំ ជ្រូក
อ๋อ นี่ค่ะ
អីយ៉ា កៅ
ข้าวจำจุดมาโอ้โหมากรง
ស្មៅមកក្រុងមុំចាំមកជ្រូកមិនរៀបចូលវិញយេ
ทีมาทำบ้าน ให้คนนี้นี่คือบ้านที่เขาทำเนาะ เขาเก่งเรื่องไม้ทีอะเก่งเรื่องไม้ เนี่ยค่ะโอ้ยน่ารักจังเลย ทำบ้านน่ารักเนาะทุกคนดูสิ นะคะบ้านเขาน่ารักดี
បាត់បងគេចាក់នៅ
มาពីកា
ណ៎ណា
นี่ห้องอันนี้เป็นครัวน่ารักดี
អត់អមស៊ូ
បង
สดายโซสดาย
ចាសួស្តីបង
ស្ដី
មកពីកា
อ๋อ
ទៅ ចេញមក
อันนี้ นี่คือห้องครัวเขาทำครัวต่างหาก น่ารักดีอะเนาะ
ที่
ครัวน่ารัก
หุงข้าว
ครัวน่ารักดี
นี่แหละที่
เออ เออ
ครัวหุงข้าวกัน
อ๋อที่มาทำตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละผมบ้านที่ผมทำปลูกต้นไม้เนี่ยต้นละ
อืม อ๋อ
1,600ชื่อเขา
เหรออ๋ออันนี้ก็จะเป็น ห้อง
นี่มันมีห้องเยอะเลย
หนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องมีสี่ห้องค่ะทุกคนมีสี่ห้อง
สี่ห้อง
น่ารักดีอะทำแบบนี้เนาะ
เนาะถ้าเปลี่ยนคือง่าย
ทำยกพื้นขึ้นหน่อยนึง นะคะพาไปดูบ้าน
ถ้าสูงกว่านี้แกไม่ดีเห็นไหมของน้ำของอะไร
อ๋ออันนั้นจะเป็นห้องน้ำ
ของเก็บขยะ
อันนี้เก็บขยะอันนั้นห้องน้ำ
โอ้เก็บไม้
อ๋อ
เศษที่เรือนี่ไม้ดีๆอย่างนั้นเลย
อ๋อ เศษไม้เออไม้ดีๆทั้งนั้นเลยอันนั้นจะเป็นห้องน้ำ กำลังซักผ้าอยู่อันนี้
นี่แหละแกชอบทำแบบนี้
เออพี่ว่าน่ารักดีอ่ะ
เนาะ
เออนะ
คืนง่ายมันเย็นดีนะ
ใช่น่ารักดี
ตอนร้อนเนี่ยเปิดน้ำให้มันใส่หลังมันสบาย
อ๋อหลังคานี่เขาจะทำเอาหญ้าคามุงแล้วก็เอาสังกะสีคลุมอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน เขาจะมีแทงน้ำอยู่ด้านบน น่ารักดี
นี่แหละ
นะคะ
ต้องใช้ดอกบัวไงบัวอาบน้ำ
เออ
ในห้องอ่ะต้องใช้งู
เออ นั่นไงจะมีแทงน้ำอยู่ข้างบนแล้วเวลาอาบน้ำก็ปล่อยเลยก็สบายนี่เขาปลูกต้นไม้อนาคตคือร่มรื่นค่ะ อนาคตคือร่มรื่นจะเย็นสบาย บ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ น่ารักดีอ่ะเนี่ยทุกคน ดูเป็นแนวทางได้นะ น่ารักเขาทำเป็นสี่ห้อง หนึ่งสองสามสี่ตรงนั้นก็จะเป็นที่เก็บของ ยกแค่เอวนี่ยกขึ้นแค่เอว น่ารักดี ตรงนั้นก็จะเป็นห้องครัว
เป็ดคอน
ตรงนี้เป็นห้องครัว
แต่เป็ดคอนเราเป็ดคนก็ได้ตีโดยปีของ
น่ารัก ชอบชอบ I love it
គិតចូល ចិត្ត
I love it ชอบ
ស្អាត
เออสะอาด
สวย
สวย
ภาษาไทยก็สวย
เออน่ารักชอบมากเลยอ่ะครัวน่ารักมากเลยเนี่ยทุกคน ทำน่ารัก
มาไอ้ดับ
ยกขึ้นหน่อยนึง
รีบจับรีบ
ตรงนี้ก็จะมีโอ่งสงสัยเอาไว้ทำใส่น้ำรดน้ำต้นไม้จะมีโอ่ง บ้านน่ารักดี นี่เขาทำบ้านหลังนี้แหละก็เลยพามาดู
มันคือง่ายเนาะ
น่ารักดีเออน่ารักดีค่ะ หลังคาก็เป็น หลังคามุงด้วยหญ้าคา ทับด้วยสังกะสีมันก็จะไม่ร้อนมาก
เลยแหละ
ทำเป็นเดือนเลยเหรอ
นั่นแหละ เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งทำกี่คน
ต่อมาผมทำคนเดียวตอนทำทีแรกทำหลายคน
อ๋อ
បងទៀងកំង ច្រើន មែនបង
ตอนทำข้างล่างนี้ต้องขุดต้องหาเด็กช่วย
อ๋อ
ขุดลมขุดหลายฟางสาวเห็นไหมสาวเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ไม้แกซื้อไว้เห็นเหลือไหม
มาเยอะ
ว่าจะปลูกบ้านเหมือนบ้านผมอีกหลังหนึ่งตรงนู้นทีนี้ไม่
อ๋อ
แกเอาไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้ามีคนมาเยอะค่อยทำใหม่
อ๋อ
ทำอีก
อ๋ออันนี้เขามาขายของ
ทำแค่ของทอดขนมไทย
เขาเรียกรถอะไรพุ่มพวงไหม
បងឯង កំងមកម៉ូតូហើយបង
ที่ไทยจะเรียกรถพุ่มพวง
កំងមកម៉ូតូហើយ
កំងម៉ូតូ
นะคะขายของเหมือนบ้านเราเลยเป็นรถพุ่มพวง
នំកុំ នំថ្នោត
ที่เมืองไทยก็
ចិត្តនៅ
มีอะไรเนี่ยมีปลาย่าง มีของหวาน
มองว่าทานในไผ่ก็เมียน
โอ้ยนี่ปลาอันนี้ปลา
ปลาสวาย
ปลาสวายน้อย
นี่
หนักเลย
พร้อมด้วย
មានសាច់ជ្រូក អត់
อันนี้ผักดอง เนี่ยค่ะ
មានសាច់ជ្រូកអត់
ขิง
ទីឲ្យបងដាទៅដល់
อาหารที่เขาขายนี่อะไรเนี่ยมะขาม
នេះ
อันนี้ขนม
ថាទូចហើយមិនទៅទូធំធំប៉ុន្មានក៏ដែរ
นี่ผักดองที่นี่ชอบกินผักดอง อ๋อ นะคะ ของหวาน ลอดช่อง
โหลด
ลอดช่องเรียกอะไร
ចា
โหลดโหลด
ចា
ลอดเราเรียกลอดเฉยๆแต่บ้านเรา
จ้ะ จ้ะ cambodia ហៅโหลด
บ้านเราจะเรียกลอดช่องเรียกลอดเฉยๆก็ใกล้เคียงกันอยู่นะคะภาษา
មាន ថៃសែអត់ មានថៃ
นะคะ
តែមិនហូបតលូត
น่ารักดีทำบ้านน่ารักน่าอยู่มากเลยทุกคน ชอบห้องครัวนี่ครัวเขาจะแยกออกมาอีกต่างหากเลย ครัวนี้จะแยกออกมาอีกต่างหาก น่าอยู่ค่ะน่าอยู่
ប្រទេសបាយភាសាខ្មែរក៏ប្រទេសបាយ
ปะเตียบาย
ចា
อ๋อข้างบน โรงครัวของเขานี่จะทำจะมุงด้วยกระเบื้องเผาค่ะทุกคนจะไม่ทำเหมือนตัวบ้านตัวบ้านก็จะเป็นหญ้าคาแล้วก็สังกะสีครอบอีกทีนึง แต่ เรือนครัวเขาจะทำแบบนี้ ใช้กระเบื้องเผา หน้าต่างเขาก็จะทำอย่างนี้ค่ะ เป็นพลาสติก ติดตัวติดแล้วก็เวลาฝนตกก็ปิด ก็ทำดีเหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะ ไม่หนักด้วย พาไปดูห้องเขา
ตอนนี้
ขออนุญาตเขาแล้วนะคะอ๋อ
วิธี
อันนี้เป็นห้อง
เปลี่ยนลมแฮ
ไม่เข้าใจหรอกค่ะ น้องเขาพูดอันนี้คือห้องนอนห้องหนึ่ง
ห้องนอน
ห้องนอนคนไทยเรียกห้องนะ
อันนี้ก็ដាក់កុំអុយកដៅ
อันนี้ปูด้วยหญ้าคา ทับด้วย สังกะสีนี่ค่ะห้องนอน สองห้อง นี่คือห้องที่สองกว้างเหมือนกันนะเนี่ยกว้าง กว้าง กว้าง อันนี้จะเป็น นี่โอ้ยลมผ่าน
นี่ก็
ถ้าเกิดทำอย่างนี้เนาะ ตรงนั้นเปิดได้ ตรงนั้นสามารถเปิดได้ ถ้าทำน่ารักดี อันนี้จะเป็นกระสอบข้าว โอ้นี่จะเป็นกระสอบข้าวใช่ไหมบายใช่ไหม บาย อันนี้อีกห้องหนึ่ง เขาทำหลายห้องเขาทำ4ห้องค่ะนี่อีกห้องหนึ่งขออนุญาตนะคะนี่ค่ะ ดูแบบลวกๆนะคะ อ๋อนี่ห้องนี้อีกห้องหนึ่งโอ้ย ก็ทำดีค่ะทุกคน น่าอยู่นะสวยเลยโอ้ยอันนี้หีบสมบัติ อันนี้หีบสมบัติ อันนี้คือ
ហេប
หีบ
ភាសាខ្មែរហេបហេប
ที่นี่เรียกแฮป ใกล้เคียงกันไหมคะภาษาของเราเรียกหีบแต่ที่นี่เรียกแฮป ใกล้เคียงกันมาก ว่าอย่าเปิดเดี๋ยวเจอทองอ๋อเป็นเครื่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือเขา
ក៏
อุปกรณ์เครื่องมือช่าง อ๋อ โอเคอันนี้คือด้านหลังบ้านเราขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ นี่ค่ะยังไม่เสร็จดี ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของอันนี้จะเป็นห้องน้ำ แทงน้ำเก็บน้ำ ว้าว ต่อไปต้นไม้แถวนี้โตขึ้นใหญ่ขึ้นก็จะ ร่มรื่นค่ะ นะเด็กเขาหัวเราะเด็กเขาหัวเราะตามเรานะเนี่ยเด็ก เด็กน้อย วิ่งไปแล้ว สันเฮย เดียสันเฮยเจอกันใหม่บอกว่ายังไง
ចាំជួបគ្នាម្ដងទៀត
โอ้ยจำจู
ជួបម្ដងទៀត
จำจูประดอกเกียรติ จำจูประดอกเกียรติจำไม่ได้หรอก โอเคปะ
អត់ធ្វើទេដើរ ទេ
ฮะ ว่ายังไง
តាំងពីក្មេងមក តាំងពីធ្វើសារព័ត៌មាន នៅថៃ ខ្ញុំដើរ ថត
อันนี้เขากำลังพูดถึงเรา กำลังพูดถึงเราอยู่
อยู่นี่ก็มี YouTube พอ
ខ្ញុំចឹងពួកក្រុមខ្ញុំថ្ងៃនេះទៅថៃហើយចឹង
ដីប្រាំងដី 150
เดี๋ยว เห็นรูปอยู่สงสัยไปอยู่ในไทยเนี่ย
ว่ายังไง อยู่ทั่วโลก
ប្តីគិតជនជាតិ បារាំងតែ បាន
แต่ គ្រប់ ប្រទេស
ក៏
តែគ្រប់ប្រទេស
អត់បានមានកូននេះគាត់ថាអត់ឲ្យយកកូនកូនខ្ញុំតែអត់មានកូនដល់អត់មានកូននេះសប្បាយ
ชอบครัวเขาทำน่ารักดีค่ะทุกคน
ខ្ញុំដាក់
หมานี่ตัวใหญ่มากเลย
តែ បើ អូយគិត
เยี่ยมปรา
แกเนี่ย
ឃើញលឹប
จำมือเกิดดะ
ข้างๆเหมือนเขากำลังทำแปลงปลูกอะไรสักอย่างค่ะทุกคน นี่ค่ะ ข้างบ้านเนี่ย ทำแปลงปลูกอะไรสักอย่าง ตอนเดี๋ยวนี้เขาทำอะไรดีขึ้นทันสมัยขึ้น ไม่รู้เขาจะปลูกอะไรเนี่ย
กระสอบตรึงเหรอ อ๋อเขาปลูกแตงฟ้า
แตงกวากระสอบตรึงใช่ไหมแตงกวากระสอบตรึง
แตง สอตรึงเทเม็ดมันเล็กๆไงเม็ดยาวขนาดนี้
เหมือนลูกอะไรอ่ะ
ហូបដែរមែនហូបដូចយើង
ทีอะไรอ่ะ
พี่ដាក់ផ្លែគេចា
ลูกอะไร จ้ะ
แล้ว
ចាត់ ជាងយើង
มันกินได้เหรอ
เมืองไทยเขาเรียกลูกอะไรมันฟาดก็กินกับมากกับผู้
អាយ៉ាង បង អត់ហូប
ไม่รู้
ที่ผมทำอันนั้นไง
កើតទេ
กินกับหมากกับภู
นั่นแหละ
ហ៎
ที่เมืองไทยเขาไม่กินอ่ะ
มันฟาด
បងអត់ដេញទៅហូបកើតទេដេញ
ไม่มีเนี่ยลูกอะไรคะทุกคนไม่รู้เขาบอกว่า
น่ะ
បងសៀង
กินกับหมากกับภู
แต่รู้ทางไทยอัตรานี่ฮบมวยมาลู
แต่บ้าน อ๋อฝาด
ចាត់
ฟาด
เขาบอกฝาดกินกับหมากกับภูแต่ที่เมืองไทยเขาไม่มีอ่ะไม่มี
ដូចជា យើង
จะโอ้เคยกินโกนอัดเกิดเตือนเด
อ่ะกินอ่ะ เมืองไทยไม่มี
ចា พี่อมហាត់ ខំ
มันฝาด
ฝาดจาดเหรอเรียกจาดเหรอ
เฮ้ยกระจา
กระจะ เรียกกระจะ
เอาเขาอื่นอย่างนี้
បង
เงิน
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ไม่เคยเจอเนาะ
នេះអានេះ ដើមចាស់ ឲ្យហូប
ไม่เจอไม่มีไม่มี
ถ้ากระดิ่ง
ถ้าเกิดที่บ้านถ้ากินหมากกิน
มี
យើង ដែរនេះអា ផ្លែចាស់នេះណា
พลูเขาจะไม่มีตัวนี้ไง
เหรอ
ไม่มี
នេះហូបបាន
ไม่ได้กินแต่ที่นี่เขากินใช่ไหม
มันฝาด
ទុំនេះចាស់ ហូបបាន
ฝาดโกมาด
เขาบอกข้างในมันจะฝาดฝาดดูข้างในมันซิมันเป็นยังไง
เวลาสุกมันหวาน
อ๋อเวลาสุกหวาน
นี่เม็ดมัน
เม็ดจะเป็นเหลืองๆ
นั่นน่ะ
ก็
អត់ទេ បង អត់តែទៅហូបទេ
ในลูกอ่อนกำลังกินเลย
อ๋อกำลังกินเลย โอเค
អានេះតគៀបក្តាមក៏ហូបបានអានេះដើមចាស់ក៏ហូប បានចុចជាមួយអំបិល បានចុចជាមួយប្រហុក
เออ กินกับหมาก
ទុំទៅមិនខាំត
นี่ค่ะ
ตุ้มเอ
ទេដើមចាស់បង
ข้างในจะเป็นสีเหลืองจะฝาดฝาดที่นี่เขาจะกินกับหมากกับพลู
ចាំ ដើមនេះមាន
ចាស់
อดมี
ដើមចាស់
เรียก 1,000
อันนี้ 1,000เหรียญนี่เท่ากับกี่บาทไทย
10 บาท
10 บาทอ๋อ
5,000 เท่ากับ 50 บาท
ស្រួល ដើរលេង ស្អប់តា
5,000เท่ากับ50 บาท
ទីទុក ទៅក៏ជ្រូញខ្ញុំពី3 ទឹកជ្រូ ចូលនោះឯង
100 เท่ากับ
10,000
10,000
អាកោតរឹក
1,000เขมรเท่ากับ10 บาทถ้าเกิด500ก็เท่ากับ5 บาทนี่500 500 เท่ากับ5 บาท
เออมานะเอออันนั้นไม่ใช่อันนั้น5,000
เอออันนี้5,000ไหนว่า500
เท่ากับ
ក្បូបឡើង តាំងពី
50บาทอันนั้น
ក្បូប
10,000
ไม่มี 500 ไม่มีแบงค์ย่อยเดี๋ยวเอาแบงค์ย่อยให้ดู
អូនខ្ញុំនេះ ខូច ចេះ ទុក
หาแบงค์ให้ดูค่ะทุกคน
អត់ដែលប្រើ កាន់ ក្អែ
นี่ไง 500
นั่นแหละ
ប្រើ
เนี่ย
ใบสีแดงไง
សាវរី
ใบสีแดง
ซองใบเท่ากับ10 บาท
ខ្ញុំដែលទិញក្បូ បទេ
ใบ500
តែចាក់ ក្បូប
เท่ากับ 5 บาท
บุรี
1,000เท่ากับ10 บาทไทย
ណែបត់
50 บาท
5,000 เท่ากับ50 บาท
30000 ក្បូបស៊ីកាក៏ខ្ញុំមិនដែលមាន
ประมาณนี้แล้วก็จะมีแบงค์ใหญ่นะคะ
แบงค์ใหญ่แบงค์ร้อย
มีแบงค์
ចាទេស្ពីអត់ ចេះ កាន់
นี่แบงค์
10,000
កាន់ ចោល
10,000 เท่ากับ100ไทย ใช่ไหม
ใช่ใช่
แบงค์10,000เท่ากับ100 บาทไทย ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่คือแบงค์เรียน
មិនទេ
เขมรเงินวิธีการดูเงินของเขา
អឿន រូស៊ី
ก็จะประมาณนี้500เท่ากับ5 บาท 1,000เท่ากับ10 บาท แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ10,000เท่ากับ100ใช่ไหม
អំទូច នឹងបាច់ចូល
ใช่
10,000 บาท
នេះឯង អ្នកនេះ នឹង អំពី ខ្ញុំ ស្ដាប់
10,000 เหรียญเท่ากับ 100 บาทไทยค่ะทุกคน
អូ
นี่คือการนับเงิน
អូអត់អាច និយាយ
เขมร ขายข้าวหลาม
កឡា
มีแต่ร้านข้าวหลามทั้งนั้นเลย เต็มถนนเลยค่ะทุกคน เราจะพามาซื้อข้าวหลามอร่อย เมื่อวานนี้
កន្លែងបងនោះ ជ្រៀង កន្លែង
ซื้อกินแล้ว
ពីកលេ
ជ្រៀង
ติดใจ
លោកចាក់វ៉ែនតាដែលបងពួន ហ៊ុន
รสชาติอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าหรือเหมือนกัน
ថែម
ก็เหมือนกันหมดอะไร
เหมือนกันใช่ไหม แต่ร้านนั้นอร่อย
แต่ไปอยู่นู้นรู้จักกันอยู่นู้น
ไปซื้อของคนรู้จักกัน
រយកទៅមកធ្វើតែ
ดูเต็มไปหมดเลยมีแต่ร้านข้าวหลาม
តែលោកចាក់ វ៉ែនតា
เขาขายทางถนน
เขาน่าจะขายดีนะไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีร้านเต็มถนนอย่างนี้หรอกเนาะ
ជួយចាក់ វ៉ែនតា មក គីមឆែមកជួយ រើវាទិញ
ขายดี
เออ
វ៉ែនតា
หมดวันหนึ่งหมดเกลี้ยงเกลี้ยง
เออ
เห็นไหมบางทีข้างบ้านก็หมด
เออใช่
พอไว้มันใช้กะทิถ้าเรือมันจะเสีย มันจะบูดจะอะไร
อืม
បាត់ទឹកនេះ
อันนี้ใส่ไหม
ធ្វើការ
ใสเหมือนกัน
ใส่เหมือนกันแต่ไม่
បាំង
เห็นไหมน่ะ
ใส่เยอะพี่ดูแล้วใส่ไม่เยอะ
ใส่ไหมนั่นแหละใส่
អាវចាក់ អារបស់ ខ្ញុំមក
อ่ามีเขามีคนเรียกด้วยนะ
ធំណាស់នេះ
นี่แหละเขาเรียก
សិននេះ តាំង ណាប្រុស ប្រុសអូ
เออเรียกซื้อข้าวหลาม ลงมาซื้อข้าวหลามเมื่อวานนี้ กินแล้วติดใจค่ะเลยมาซื้อ
คือวันนั้นไง
อันนี้ซ่อมอะไรเนี่ยซ่อมรถไถ
เตารถ
อ๋อซ่อมรถไถ
ไถหน้า
ซ่อมรถไถนา
เตา
เอาโต
โอ้บองเตากู ไม่เที่ย
นะคะ เมื่อวานนี้เรามาซื้อตรงนี้แต่หมดเราเลยไปซื้อร้านข้างๆนู้นก็อร่อยค่ะ แต่วันนี้เราก็มาซื้อร้านนี้แหละ มีแต่ร้านข้าวหลามทั้งนั้นเลยเนี่ย เต็มตั้งแต่โน่นมาเลยมีแต่ข้าวหลาม อันนี้รถขายตู้ โอ้ยมีแต่รถใหญ่วิ่งเร็วเหมือนกันนะคะทุกทางนี้ ตรงนู้นจะเป็นของดองผลไม้ดองเนี่ยค่ะมีแต่ร้านข้าวหลามเต็มไปหมดเลย เยอะมากเมื่อวานเราซื้อร้านนั้นอร่อย แต่วันนี้น้องพามาซื้อร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านที่รู้จักกันเขาบอก
ไปเด้อ
เอาดูซิเรา
นี่
มันสุกหรือยัง
จากการ
มันสุกหรือยัง
นี่เจ้าในเรา
สุกหรือยัง
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ได้แล้ว
นี่เขาทำอย่างนี้เลยค่ะขายเอาเลือกเอา
อยากกินใจไทยนะ
เอาอะไรดีเรา
หนักเข้า
อันเล็กๆนี่เท่าไหร่
ตุยตุยบุญมาก
មួយពឿនប្រាំបងនេះ
15 บาท
អូអ្នកឡា
อันเล็กนี่15 บาทใช่ไหมอันใหญ่ล่ะ
อะทอมประมาณ
กับพวกนี้เนี่ย
อันใหญ่นะเท่าไหร่
ធំនេះ3ពឿនបងយកធំសាច់
30 บาทอันใหญ่
30 บาท
อันนั้น15
อันนี้15
นั่นแหละเอาอันใหญ่ดีกว่า
โอ้
ได้เยอะกว่า
เหรอใช่ไหมอันใหญ่ได้เยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ได้เยอะกว่าแล้วมันใหญ่ด้วย
แล้วมันใหญ่ด้วย
ប៉ាកឡានប៉ាកឡា
เขาใส่เต็มไหมล่ะเราต้องบอกว่าถามว่าเขาใส่เต็มไหม
เอาแค่นี่ของจุกมันแค่นี้ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ใช่ไหม
นี่ใช่
មុនខ្ញុំមករត់តែ អត់ ឃើញលក់
นี่ค่ะเขา นั่น
ខែស្រែ
เขาเรียงไว้ให้ดูเยอะๆแต่จริงๆมีไม่เยอะ
ยมจนบ้านมาตะโนดนะ
นี่เขาชิมก่อน นะคะ
បានលក់ លេ តាអើយ
ใส่ถั่วดำ
คือเป็นออกบอก
បងអើយ
คือรั่ว
គេបានលក់ព្រោះយើងធ្វើទៅទៅទេ
คือนับคือลา
ถึงบ้านถึงตะเนไว้บ้านหลวกนี่ด้วยตะลวตะเนิบเว้ย
เมื่อกี้ลวกถ้าสลอดสลอดอย่างนี้ได้บ้านลวกสลอดนะ
อันนี้เขาให้ชิมได้ไหม
พี่น้องกันเขารู้จักกันเขาให้ทีม
อ๋อ พี่น้องกัน
เราจะอ้ำลวกเจ้ ไม่รู้เราอยู่
นี่ค่ะอยู่ข้างถนนสายหลัก
เอาไป
ไปพนมเปญออกจากเสียมเรียบ ไปพนมเปญ มีแต่ร้านขายข้าวหลามเลยค่ะ
បងប្អូនខាង
โซนร้านขายไก่ก็จะขายแต่ไก่ ปลาย่างปลาย่างกบย่างแล้วก็ไก่แต่โซนนี้จะเป็นโซนข้าวหลาม
មនុស្សខ្ញុំគេទិញ ទេ ផង មួយទៅ
อร่อย อร่อยนะ
อร่อยนะ
ដាក់លាធំ មកទូច
อร่อย
อร่อยครับเมื่อวานนะ
ដល់មក
อร่อยเหมือนกันเหมือนกันนะรสชาติคล้ายๆกัน
เนี่ย
អាធំយកធំទៅ បានខា
นะอร่อยเหมือนกัน
เมื่อตีมือคือมือด้วยกันนะ
យក ធំទៅ
បានខ្លួនញ៉ាំ
อืม
អាធំនេះប៉ុណ្ណឹងសាច់អានេះ5ដើម បានអានេះមួយ
อืม
ហ្នឹងហើយ
มันมวย
เนอะ
តែខ្ញុំ បងប្អូន
อะไรมวย
อันนี้ 5 อันเท่ากับอันนี้
ខ្ញុំ គ្នាឲ្យ យកតូច ទេ
อืม
อันหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ
อืมอืมเขาบอกอย่างนั้นเหรองั้นเราก็ซื้ออันใหญ่ใครมา
เพราะ เขาก่อกันเขาก็รู้
อืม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 
ហើយគូយើង គូភាសាចុះសមុទ្រ
ใครมาซื้อข้าวหลามที่นี่นะซื้ออันใหญ่เลยนะคะอย่าซื้ออันเล็ก
រត់ឃើញ
อันใหญ่เราจะได้เยอะกว่าอันเล็ก
ตัดแล้ว เอาดี
เขาบอกเลยแม่ค้าบอก
មុត អត់ហ្វៃមុតអត់ហ្វៃ
ครับพวกนู้นก็แต่ทำดี
น้ำตาลเอนั่นน่ะ ទៀតមើល
งั้นเราเอาอันใหญ่เนาะชีเนาะ
เอาไหม
នេះខាងរត់លេខមួយដល់ ទៅ
อืมสอง
នៅរមារី
ណាំទៀខ្ញុំតាមមក
เอาอันใหญ่
เจ็ดมินโอ้
ពី គ្រូសា
เอา อันใหญ่ๆจะไปไว้กิน
เราไปกินตามทาง
อืม
មិនបាក់ហូបបាយគោឡើយ
จะเอาต้องไปที่นู่นนั่น
ហើយ
นี่ไงอันใหญ่เราจะเลือกเอาอันใหญ่ๆ
ปีง่ายอะไรต้องไป
พอไหม ก็กินอย่างอื่นด้วยไหม
พอไหมล่ะ
พอไหม
พอ เดี๋ยวก็ซื้ออย่างอื่นมั่ง
อืมกินอย่างอื่นจ้ะ
ប៉ុណ្ណឹងណា មេ ដល់នេះ យក កូនក្មេងនេះ
ណែ
เราก็ซื้ออันนี้
នេះ មេវា ចូលចិត្តហូប តាទូចលា ទូចទៅបើវា
ในอันเล็กๆเอามา
โอเคก็โอ้ยโฮบ
ចូលចិត្ត
มาตัวเล็ก
อีกตอนเล็กเด็ดเนี่ยนะอีถ้าอาปรัชญา
បកមួយទៀត
นี่อาจารย์นี่ เราเอาก็ไม่ฮบเอาแต่อาปรัชญา
สรุปแล้วกินตรงนี้อิ่มแล้วค่ะ
แต่แม่เนี่ย
កឡាន មានកដិត
ไม่ซื้อละ
ថ្ងៃ តាំងពីវា
งานคนได้ไม่
ไม่ซื้อแล้วกินอิ่มแล้ว
កឡានមានកដិតដែរ
เมื่อหนึ่งมันนึก
មួយបានបាន
อ๋อให้เขาแกะให้ด้วย
ចាប់ក្នុង មួយថ្ងៃ អត់មានពេលបាន
ให้เขาแกะให้ด้วย
ប្រលេកក្នុង
ให้เขาดึงให้ด้วย
តាំងពីវាពោះមកអត់ កើតទេ
อืม
เห็นไหม
อืมนี่ไงใหญ่เกือบเต็มลำเลยค่ะ
ดีเนาะ
នេះ ដែរ
នេះ ជ្រាយមិនបានបាយ
เนี่ยเยอะเนาะเนี่ย
អត់ជ្រាយ ទេ
นี่คืออันใหญ่
កឡាន
เต็มลำเลย
អានោះក៏ ថៃ
อืม
គៀន គៀន
រិច
กิน
អូចាំបានរិច
กินเหรอกินอีกแล้วเหรอ
អត់ឆ្ងាញ់ចាំ ជ្រាយ ថ្ងៃនេះ
ងាញ់
เอาเลย
ទល់មុខ
ក៏ថៃអានេះ យើងក៏ ខ្មែរយើងអា
อ๋อนี่ไงดูสิ
กำลังกินเลย
เออกำลังนั่งกินเลยเนาะอุ้ยเหนียวนุ่มเลยค่ะข้าวเหนียวนุ่ม
បងចេះបងចេះហូបតែរបស់
อร่อยข้าวเหนียวนุ่มนุ่ม เหนียวนุ่มมาก
នេះឡា
อืม
តែមួយនេះចង់ចែកទាំងអស់គ្នា យកមកបងលុយម្នាក់យកទូចទេមកយកទូចទេយក ធំទៅ
ก็ทอม
นี่ค่ะ
ខ្ញុំចំណេញ
ឆ្ងាញ់
ยังมาเต้าเรียน
จังงัน
តែមួយហូបពីរនាក់
អត់ទេ បើកន្លែងផ្សេង
จังงัน
ហើយ
គេខ្លាចឆាបើ កន្លែង ខ្ញុំអត់ទេកន្លែងខ្ញុំ
ខ្ញុំ យកទៀត
ข้าวเหนียวนุ่มค่ะนุ่มข้าวเหนียวนุ่ม
ហើយយើង ធ្វើ
อยู่โอ้ยยัง
แล้วก็ใส่ถั่วดำ
เรียงก็ไม่รู้จัก
យក ទី
เกลือหน่อยๆ
បារ ម្ភមក
แล้วก็กะทิไม่เยอะ
យកធំ5
อร่อยค่ะ
ตัดไปเลย
ไม่หวาน
ตัดบ้านมาเด็ก
ណាកូនខ្ញុំទៅចិត្តមក
อืม โอเคเอาเงินด้วยเขา
ថា កលាមតោដើម្បីច្រ មិន ទេទេអរគុណច្រើន
เอา บ้าน 150 บาท ไหนล่ะ
50 บาทเหรอ
150
อืม
ไงล่ะ
แบงค์ใหญ่ทางนี้แบงค์ใหญ่อยู่ทางนี้
อันนี้แบงเล็กใช่ไหม
ជិះមកគិត ដើមបាក់ ប្រាក់ខត់ថៃគិតដើមណាបាក់ចេញស្គាល់
นี่ใบไม่เหมือน เอ๊ะ
អ
บอกเปลี่ยนใหญ่นี่
ូ
ភាសានិយាយ គេដេញចាប់
ตอน
150 บาท
ឡង
เนี่ยติดทอน5,000
ដាក់គ្រប់ មក
អា5 មើល
ដាក់គ្រប់មក
เอาทั้งหมดไหม
เอาหมดเลยก็ได้เป็นหลายคน
เอาครบ
ไม่ต้องทอนเอาหมดเลย พอชิมของเขาไปก็หลายอันแล้ว
เนาะ บอกเกิดเจอเลยโอ้ยติดออกแล้ว
เออ
គាត់
ទេ
ค่ะ
អើកូន ខ្ញុំហូប
เป็น 200ใช่ไหมเป็น200ใช่ไหมตีเป็น 200
ฮะ ครับ
មកក្មួយហូប
หมดแล้วใช่ไหมนี่อร่อย
ខាភ្លក់
ข้าวนุ่มดีอ่ะ
4 5 ហើយតែគាត់បានតាហូប
ก็ไปเจอ
ข้าวนุ่มดี
ថ្មីយេហូបយើងមានបាយទៅលើ
អូគិត នៅនោះក៏ ចូលចិត្តហូបបាយទៅនៅ
ហូបបាយ គុំ បាយទៅលើ
เขากินข้าวเหนียว
បាយទៅនៅ
ที่บ้านกินข้าวเจ้า
เหรอ
ไม่ได้กินข้าวเหนียว
บ้านแม่ชอบกินข้าวเหนียว แต่แล้ว
200ใช่ไหมเราซื้อนะ200ใช่ไหม
รู้ยัง
ทั้งหมดเนี่ยค่ะ 200
สองเหมือนกัน 200
ทั้งกินอีก
เยอะแยะเนาะ
ក៏ ណៃអ៊ំមួយទៅមក ពីរដង
กินอีก แถ มอีก อันนี้เราซื้อ200ไปกินเวลาเราไปเที่ยวไปได้แล้ว
ไป
เอาหิ้ว
น้ำตาลนี่ก็ ឆ្ងាញ់ដែរ។
បងរត់